เอาดูกูได้นี่
มึงดูทำ มึงไทยหำมือ
ไปหามันไปหามัน ไทยไทยเซียนบ่หมานวะนี่สวัสดีครับเซียนไม่หมาน ดูกล้องนะครับเซียนไม่หมาน ปลามันจะกินแล้วว่าละ
เอา
อยู่เรื่องเหียง ขอสัมภาษณ์นะครับเซียนไม่หมาน
เอาแล้วคุณละบาทอ่ะ
เอาบาทลงครับเอาบาทลงครับ
เอาก่อนเอาก่อนเอาก่อน อาโกผ่านหานบาทนี่
พ่อบอกต้องว่าโนอาหารมันจะเข้า
เรียกดูว่า
เย็นลงมาไหมพี่ซี น้ำส้มนี่แหละ
เอา
ที่มาของคำว่าเซียนอยู่ที่อยู่ที่ไหนก็หมาน
อุ้ยอย่าอย่าอย่าพึ่ง ใบไม้หลายอยู่มัน
สกัดดาวลุงซะแล้ววะ
บุกโต้ว่าเนี่ยโบเต้ได้ป่า
เอาเอาเอาท่าไหนท่าไหนท่าไหน
ข้อมูลตัวเนี่ย
จำจริงๆคือ
ไม่ยังทีมหนัง
ที่มาน้อยเจอ แต่เราเป็นเซียน
เซียน
มาเชียร์กันนะโบ
เอาบ่
อ๋อ
เอาบ่เอาบ่เออ
เอาตายแล้วกูการประชันกันลำบากดิ
มีต่อไม้ที่ใด งงไหม
ไหม
หาวขึ้นไหมฮะบ่มีหาวขึ้นเลย
อืมเอาแบบมึงมาดิ
เฮ้ย
ที่นี่บ่
ย่อแม่ อยู่ไสป่า
ก็มันตี
โอ้ย
บ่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 ได้เรียกมันตีไปเลย
นี่นี่พวกพวกพวกไอ้พวก
มันซนลงไปเลยซอ
อ๋อมีแต่ป่าไปแล้วเลย
ป่าป่า เจ๊โก้โอ้ยแม่งเลยคุณว่าป่า ถึงไงอะ